ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับ กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ deck แก้ทาง meta นะครับ meta ช่วงนี้ยอมรับว่ามาใหม่มาแรงนะครับผมก็คือไดโนเสาร์นะครับ เพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่นะครับมาจากการ์ดฟาร์มนะครับผมหรือก็คือของฟรีนะครับแจกจากเกมได้เลย และความเก่งกาจนั้นจัดว่าค่อนข้างโหดมากครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเราเจอ deck นี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะจัด deck อะไรแก้ทางได้บ้างนะครับผมและถ้าเกิดเอา deck นี้ไปสู้กับ deck อื่นได้ไหมได้แน่นอนนะครับ ซึ่งผมจะขอแนะนำ deck นี้เลยครับ deck DNA Buster นะครับผมซึ่งแน่นอนครับก็คือ Buster Blader นั่นแหละครับผมก็คือหลักๆเลยนะก็คือการ์ดใบนี้ครับ เปลี่ยน DNA นะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยหาง่ายมากครับเราสามารถใช้ตั๋วแลกได้ด้วยนะก็เป็นตั๋วระดับ SR ครับความสามารถการ์ดใบนี้ครับก็คือ เปลี่ยน ให้เราเปิดปุ๊บนะครับแล้วเราเลือกค่าเผ่า monster 1เผ่านะครับและ monster ที่หงายหน้าในสนามทั้งหมดจะกลายเป็นเผ่าที่เลือกนะครับซึ่ง Buster Blader นะครับขึ้นชื่อเรื่องการฆ่ามังกรอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนเผ่ามังกรปุ๊บ deck เราก็จะสมบูรณ์นะครับและตามด้วยฝ่ายตรงข้ามครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้การ์ดกับดัก Survivor End ได้นะครับเพราะว่า monster ในสนามของเขาตอนนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วแต่เป็นมังกรนะครับพอเป็นมังกรขึ้นมาปุ๊บ Buster Blader เราก็โหดแน่นอน พอโหดแน่นอนไม่พอนะครับ หลาย ๆ อย่างของ Buster Blader นะครับผม Destroyer เนี่ยคือปิดเอฟเฟกด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยเอฟเฟกของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็จะไม่ทำงาน เรียกว่า ลำบากมากครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอฟเฟกทำงานได้นะ โอเคนะครับ มีอะไรอีกบ้างนะ หลัก ๆ หัวใจหลักของเรานะครับผมก็คือฟิวชั่นให้เป็น Buster Blader ขึ้นมาให้ได้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยน DNA ขึ้นมานะ ของผมนี่คือยอมรับว่า deck ผมไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าผมมีการ์ด น้องตัวนี้นะแค่ใบเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเลย ใส่แค่ใบเดียวเท่าที่หาได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพวกฟิวชั่นทั่วไปนะครับ หลักๆก็พยายามฟิวชั่น Buster Blader Destroyer นะครับผมตัวนี้ออกมาให้เร็วที่สุดนะ ตัวนี้นี่คือเรียกว่าถ้าลงได้ขึ้นมานะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นมังกรนี่คือจบเลยนะ เพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะไม่สามารถตั้งโจมตีได้นะ และพลังโจมตีการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น 1,000 ตามจำนวนการ์ดมังกร ฝ่ายตรงข้ามที่เขาควบคุมอยู่นะครับใบละพันรวมถึงในสุสานด้วยนะ แล้วก็ตีทะลุนะครับ มังกรทั้งหมดก็จะไม่มีเอฟเฟกด้วย เรียกว่าจบนะครับ แต่การ์ดใบนี้ไม่สามารถตีเข้าผู้เล่นได้ ดังนั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็เหมือนกับบังคับนะว่าห้ามลง monster นะครับ ระหว่างลง monster ขึ้นมาไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะใช้พวก monster ทั่วไปตีก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะใส่ก็จะมี นี่ครับผมมี Black Paladin นะครับเอามาตี life point โดยตรงด้วยนะเผื่อฉุกเฉินนะครับ โอเค หลักๆ ก็คงจะมีประมาณแค่นี้ไปได้ง่ายๆครับผมหัวใจหลักของเราก็คือง่ายๆ ก็คือพยายามรักษา Buster Blader ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะเพราะว่า deck ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีการ์ดทำลาย DNA เราหรอกครับเพราะว่าเขาคิดว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดว่าเขาจะสามารถใช้การ์ด Survivor End เนี่ยทำลายการ์ดของฝ่ายตรงข้ามได้ดังนั้นส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ใส่กันนะ แต่ถ้าเกิดเขาใส่มาก็อีกเรื่องหนึ่งนะตัวใครตัวมันนะครับถ้า DNA เราขึ้นหลายๆใบก็รอดไปนะครับ ว่าแล้วนะครับผมก็ไปดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราจัด deck นี้มานะครับและจะเป็นยังไงบ้างนะผมทำไว้2คลิปนะครับผมก็คือคลิปแบบที่เจอนะครับเจอไดโนเสาร์1อันนะครับกับ แบบไม่เจอไดโนเสาร์ก็แล้วกันนะครับ แน่นอนนอกจาก deck นี้นอกจากการ์ดใบนี้แล้วมีการ์ดใบอื่นไหมที่สามารถจะชนะไดโนเสาร์ได้ไหมได้ครับเดี๋ยวขอแนะนำเดี๋ยวจะตามท้ายคลิปครับแนะนำให้เลยนะ อันนี้ที่ผมเจอนี่คือระดับ king เลยนะ ก็เป็น king มาหลายสมัยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็คิดว่าจะคงเอาเป็นมาตรฐานได้บ้าง เอาละครับไดโนเสาร์นะครับ ปึ๊บอันนี้เราก็สามารถเรียกว่าฟิวชั่นครบทีมนะแต่ผมยังไม่ทำอะไรเพราะว่า ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับแค่เราฟิวชั่นขึ้นมานะอันนี้ผมฟิวชั่นไปแค่ Black Paladin นะครับ ปึ้มนะเอาละครับ ตีนะครับตีเข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็น DNA เป็นมหามังกรเรียบร้อยฝ่ายตรงข้ามก็ทำตาม step ของเขาแหละครับก็แค่เอากับดักลงสุสานนะตาม step ไปนะ Survivor End นะครับผมเรียกว่าเขาขึ้นมา2ใบนี่คือปกตินี่คือถ้าเล่นทั่วไปนี่คือจบเลยนะเพราะว่าไม่รอดแน่ๆนี่ครับเขาเตรียม monster ไว้ตีหัวไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละครับก็ทำได้แค่นี้แหละพอเขาไม่สามารถใช้กับดักได้แล้วเขากลายเป็นมังกรไปแล้วนะครับผมเขากลายเป็นมังกรไปแล้วฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเขากดยอมแพ้เลยนะเพราะว่า deck ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ได้เตรียมมารับมือแนวนี้นะครับผมเรียกว่าไม่มีการแก้ทางเลยนะ เห็นไหมครับง่ายมาก แค่เจอ DNA เข้าไปก็เรียกว่าจบเลยนะ ถามว่าพี่ครับไม่มี Black Paladin แต่มี DNA จะเอาไปใส่ได้ไหมได้นะครับมันมี deck สาย control เหมือนกันนะที่เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นนักรบอะครับแล้วก็เอาพวก นักรบเนี่ยไปตีขึ้นมาก็สบายแล้วครับ มันมีนะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่าสบายเลยแหละ ไม่จำเป็นต้องมาแนวนี้ก็ได้ไปใส่แนว control ก็ได้ครับลด life ฝ่ายตรงข้ามก็สนุกดีนะอันนี้แน่นอนผมเจอ Anti-Gear นะครับถ้าเกิด Anti-Gear นี่คือเป็นหนึ่งใน deck มาตรฐานพื้นฐานทั่วไปนะครับ เอาละครับผมก็แค่ลงมา search นะ มังกรนี่อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าแบ็คพาราไอ Destroyer เนี่ยคือเขาแค่ขอแค่เป็นมังกรนะดังนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้Destroyer ลงมาแล้วนะครับ ผมเราตี life point เข้าไม่ได้ไงดังนั้นก็เลยต้องอยู่ต่อไปนะครับ ซึ่งเราเจอโคตร Anti-Gear นะครับนี่คือที่สุดของ Anti-Gear บ้าสายพลังแล้วนะ 4,700 นะครับเปลี่ยนเป็นมังกรซะแล้วก็จับนอนครับ ทีนี้ก็อิ่มอร่อยสนุกสนานแล้วครับงานนี้ เราเอามังกรธรรมดาตี200สนุกสนุกต่อไปก็ได้เลยครับไม่มีปัญหา เห็นไหมครับเราก็ตีทะลุฝ่ายตรงข้ามที่แอนติเกียมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ก็แค่มายืนให้เราต่อยเรื่อยๆนะครับ ลงมาปุ๊บแล้วก็โดนจับเป็นนอนครับ เราเอา200ตีต่อไปจะตายยังได้เลยนะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเอามังกรตัวนี้เอามังกรตัวอื่นแทนก็ได้ครับผมเอามาตี life point ก็ได้นะช่วยได้เยอะ เดี๋ยวทอยเยอะอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อตายเผื่อเขามีแก้การ์ดแก้ขึ้นมานะครับเราต่อ200ไปเลยก็ได้นะ ไว้ตั้งป้องกันธรรมดาก็ได้ครับผมกลัวโดนไอ้มิลเลอร์ฟอร์ด หลักๆนี่ครับผมต่อไปเรื่อย200สนุกสนุกนะครับฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถ้าตราบใดเขายังแก้ combo นี้ไม่ได้นะ ซึ่งถามว่าพอมีไหมมีนะครับเพราะว่าเขาอ่ะมีส่วนใหญ่เนี่ยสาย อาเกียเนี่ยเขาจะมีพวกเกี่ยวกับ Twister นะมาทำลายทิ้งแต่เมื่อกี้เขากะจะใช้ Sun Hunter มายิงทิ้งนะครับผมแต่มันกลายเป็นมังกรไปแล้วนะเอฟเฟกก็ไม่ส่งผลนะครับเรียกว่าตายนะครับโอเค อันนี้คือ deck หนึ่งใน deck ที่สามารถจะแก้ทางนะครับผม deck ไดโนเสาร์ DNA ได้นะครับหัวใจหลักก็แค่เปลี่ยนใช้ DNA เป็นหลักแหละแล้วก็เปลี่ยนให้เขาเป็นมังกรซะแค่นั้นก็จบแล้วครับโอเคเรามาดูการ์ดอื่นบ้างดีกว่านะครับผมแน่นอนการ์ดที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับหาง่ายมากครับ Chaos Hunter นะครับ เข้ามาพ่อค้านะครับผมอย่างเงี้ยอันนี้ก็ DNA นะครับผมใช้คู่กันได้นะเปลี่ยนเป็นนักรบขึ้นมานะครับผมแล้วเฮียแกก็ตบทั่วราชอาณาจักรได้เลยนะ เนี่ย DNA ก็อยู่นี่นะครับแลกกับพ่อค้าได้ขออภัยนะไม่ได้ไอ้นี่นะครับแลกกับพ่อค้านะครับแลกกับพ่อค้าไม่ได้มาจากไอ้นี่นะ โอเค Chaos Hunter ครับอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าการ์ดฟรีนี่แจกการ์ดฟรีกระทืบได้เลยนี่ครับ Chaos Hunter นะครับคือการ์ดใบนี้ครับ ถ้าเกิดการ์ดใบถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการลงแบบพิเศษขึ้นมาเราสามารถทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้จากพิเศษได้ครับและพอเราอัญเชิญใบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถรีมูฟการ์ดได้นะครับการ์ดกับดัก Survivor End เนี่ยจะใช้ได้ก็คือต้องรีมูฟตัวมันเองออกไปก่อนดังนั้นถ้าเกิดตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่ในสนามนะครับฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ Survivor End ได้ครับดังนั้นเนี่ยแค่การ์ดใบนี้ยืนอยู่ก็จบแล้วนะ อีกใบหนึ่งนะครับผมค่อนข้างจะยากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดลงมาได้ก็คือจบเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็คือใบนี้ครับ ถ้าเกิดเราสามารถลง Stardust ได้นะครับผม Survivor End ก็คือจบเหมือนกันนะ เพราะว่า Stardust เนี่ยคือตราบใดที่เขายังอยู่ในสนามเขาก็ reboot ตัวเองเขา cancel การทำลายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแค่ Stardust ปัญหาคือ Stardust เราจะลงได้ก่อนหรือเปล่านั่นแหละครับ อันนี้คือหัวใจหลักนะ เพราะว่าถ้าเกิด Stardust เราลงได้ก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม เขาเผลอปล่อยให้ Stardust ลงได้นะครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่คืออาจจะไม่ได้คิดนะ เห็นว่าเอ้ยมี tuner รวมๆกัน แล้วจะเป็นอะไรกัน ถ้าเกิดเราสั่ง synchro ขึ้นมาเนี่ยเขาจะ cancel ไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราลงขึ้นมาผู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมทำลายตัว monster tuner ของเรา แล้วเรา synchro เรียก Stardust มาเมื่อไหร่นะครับ Survivor End คือจบนะ เพราะว่าเขาคงจะเคาน์เตอร์เราได้ไม่กี่ครั้งหรอกครับ เต็มที่นะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะนอกจาก Chaos Hunter แล้วครับ มีใบไหนอีกครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกสาย เกี่ยวกับอะไรอีกล่ะ น่าจะเป็นพวก Parasite นะครับผมน่าจะพอไหวนะ เพราะ Parasite นี่คือจะเป็นลักษณะเดียวกับ DNA นะครับผมก็คือเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามนะครับผมให้กลายเป็นเผ่าแมลงนะครับผมแต่ Parasite นี่อาจจะกันไม่อยู่ชัวร์เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดเราเล่นกับพวกสาย Insector นี่อาจจะพอไหวนะครับ พวกนี้ครับผม Parasite นะฮะตัวไหนวะ อันนี้นะครับผม Parasite ก็เล่นคู่กับ skill ของ คางะนะครับผมเอา Parasite ยัดใส่ deck แล้วก็เรียกเขาขึ้นมานะก็อาจจะพอไหวครับผมแต่ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขา สุดทนนะครับผมเขาก็เอา Parasite หม่งตัวเราเองก็หม่งตายก็ได้นะเพื่อจะให้ monster เขากลับมาเป็นเผ่ามังกรอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ย Parasite อาจจะพอไหวก็จริงแต่อาจจะไม่ชัวร์เท่าไหร่ดังนั้นถ้าเกิดเป็น DNA นี่คือรับรองว่าชัวร์ถึงใจแน่นอนนะครับ อันนี้ก็พอได้นะ ก็คงจะประมาณแค่นี้นะครับหลักๆเลยหรืออาจจะเป็นพวก Scrap พวกนี้ Scrap ก็อาจจะพอไหวนะแต่เป็น deck เฉพาะทางเกินไปไม่ได้ไอ้นี่นะครับ รวมๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมหากใครสนใจ deck แก้ทางนะครับผมก็เอาไปลองจัดดูได้นะ ก็ประมาณแค่นี้ครับผมวันนี้ก็คงจะมารีวิวสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผมหากว่ามีประโยชน์ครับผมก็ยังไงก็อย่าฝากลืมกด ไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมงั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ